สวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกันกับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับกับ อี พี ที่เก้าสิบห้านะครับ มียี่สิบรายการนะ มีภาพสวยๆมาอีกแล้วนะครับ อี พี ที่เก้าสิบห้า นี่นะครับ ติดต่อสอบถามแอดไลน์เบอร์โทรช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทนะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะ นี่ หลวงพ่อลีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านนะ ว่านทั้งองค์นะไม่ใช่ดินนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ พ่อลีนะครับนี่ วัดอโศการามสมุทรปราการนะครับ รายการที่สอง นี่นะครับ ผมปรับอีกทีนึง รายการที่สองนะครับ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับ นี่นะครับ ผมไม่ทราบรุ่นนะ ตามสภาพนี้เลยนะครับ วัดสวนขันนะครับ รายการที่สามเป็นเหรียญทางใต้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อบันนะครับ เหรียญทองแดงลมดำนะ วัดด่านจังหวัดระนองนะครับ ปีสี่สามนะครับนี่ หลวงพ่อบัน รายการที่สี่ เป็นพระเนื้อดินนะครับ มีหน้ามีตาไม่ทราบที่ไหนนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเป็นพระเนื้อดินเผานะ รายการที่ห้า ผมดูว่าเป็นหินแกะนะครับเป็นหินสีดำมันมีเป็นหินนะครับไม่รู้หินอะไรนะ เหมือนมีสองสี แต่น้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับนี่ รายการที่ห้า รายการที่หก เป็นพระผงปากน้ำ รุ่นหกนะครับ นี่นะครับรุ่นหก รุ่นหกด้านหลังจะเขียนเป็นพระไตรปิฎกนะครับนี่ ปากน้ำรุ่นหกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อว่านนะครับทางใต้แน่นอน มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะแต่ผมไม่รู้ว่า หลวงพ่ออะไรเนี่ย นี่นะครับ รายการที่แปด เป็นพระ ยืนนะครับเปิดโลกองค์เล็กนะครับ พระจะล่วงนะครับถ้าเล็กผมจะจะล่วง พยายามจะไม่ให้ล่วงนะครับนี่ ขยับหน่อยเดี๋ยวร่วงรายการที่เก้า เป็นพระนางนะครับเนื้อดินเผานะนี่ นางเนื้อดินเผา นี่นะครับ รายการที่สิบ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ วัดวังกระโจมนะครับท่านเจ้าคุณนอปลุกเสกนะนครนายกเหรียญเนี่ย วัดวังกระโจมนะครับเป็นเหรียญเล็กนะ รายการที่สิบเอ็ดเป็นตะกรุดนะครับอยู่ในหลอดเลยนี่ แต่ผมอ่านไม่ออกเป็นหลวงพ่ออะไรนะนี่ครับเป็นตะกรุดตะกัวนะครับ เป็นตะกรุดตะกัวนะนี่นะครับ เป็นตะกัวนะ อยู่ในหลอดอย่างนี้เลยนะครับ ความยาวประมาณสามนิ้วนะนี่ก็ตะกรุดนะครับรายการที่สิบสอง อันนี้ดึงไม่ออกนะครับ ดึงไม่ออกเลย เหนียวมาก ต่อโค้ดศาลาแล้วก็ต่อโค้ดเลขสามนะครับเป็นตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่วนะ อยู่ในหลอดเลยนะครับ หมายเลขที่สิบสามความยาวก็ประมาณสามนิ้วนะครับ เป็น อันนี้ออกนะนี่ อีกฝั่งเป็นไม้อีกฝั่งเป็นลูกปืน ผมอ่านคร่าวๆลางๆว่า วัดนางหนูลพบุรีนะครับ แต่ปีไหนพศอะไรนี่ผมไม่รู้นะ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ สามนิ้วเหมือนกันนะครับ รายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่เป็นตะกรุดทองแดงนะครับ จะบางนะครับอันนี้จะบางหน่อย ม้วนแค่สองรอบเอง ความยาวอยู่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะ เป็นทองแดงนะครับ หมายเลขที่ที่สิบห้าก็เป็นตะกรุดนะความยาวอยู่ประมาณนี้นะครับสองนิ้ว เป็นทองฝาบาทนะครับมีสายสิญจน์มัดกลางจานในนะครับ หมายเลขที่สิบหก เป็นพระนางกำแพงเนื้อดินนะครับ พระนางกำแพงเนื้อดิน พระนางกำแพงนะ หมายเลขที่สิบเจ็ด เป็นพระคงนะครับ พระคงลำพูนนะนี่ เป็นพระคงลำพูนครับ พระคงลำพูนนะครับนี่ ขอรูปเพิ่มเติมด้วยนะ หมายเลขที่สิบแปด เป็นพระเนื้อดินเหมือนกันนะครับพิมพ์คล้ายผงสุพรรณนะแต่มัน ดูไม่เป็นนะครับอย่างนี้ นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับหมายเลขที่สิบแปด หมายเลขที่สิบเก้า เป็นพระลีลายืนนะครับเม็ดขนุนนะครับนี่ พระลีลายืนเม็ดขนุนนะ นี่นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเป็นเศียรนะ แต่ผมไม่รู้เศียรอะไรแต่เจ้าของบอกอะไรเพชรพญาธรหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ลงทองนะครับเลี่ยมพลาสติกเก่ามากเลยหลังมีจานนะครับ ว่าเพชรพญาธรนะ เป็นเศียรอย่างเดียวนะครับ ส่วนข้อมูลดีทางไหนนี่ผมไม่รู้นะครับ ครบยี่สิบรายการนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ขอบพระคุณมากครับ